สวัสดีค่ะ น้องเคปเองนะคะ 2K doubleC วันนี้เราไปตัดใหม่มาแล้วนะคะ ผมสั้นมากเลย เท่าน้องเลยค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาให้อันหนึ่งนะคะ ไม่เหนียวนะคะ แต่งสไตล์ให้น้องน่ารักน่ารักที่สุดเลย เปรี้ยวๆหวานๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูชื่อน้องที
ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ น้องคีนะคะ แล้วก็คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมากินแหนม
น้องเค
จะมากินแหนม
ที่ขาดไม่ได้
แหนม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 
ลูกโดด พริก
เรามากินแหนมกันค่ะ
แต่
โอ้ กระเจี๊ยบ
อร่อย
เรามากินแหนมกับกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กรอบกรอบ
ดูสิคะกระเจี๊ยบอร่อยมาก
กระเทียม
นี่เค้กจริงๆไหมกระเจี๊ยบอะ ไก่อะ
นี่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  อาปากสิอา
กระเจี๊ยบทำไมกัดยากจัง
เรามีข่าด้วยค่ะมันเขาเรียกว่าข่า
นี่เราเรียกอันนี้ด้วยนะ ลองกินดูสิ
เทียบหลาย
อร่อย
มะเขือม่วง
กินอยู่
กินกับผักจะแซ่บๆ ดูสิคะ จะเอาแหนมห่อค่ะ เอ้ย จะเอา ผักห่อแหนมนะคะ อุ๊ยตาย
กินไหม
กระเทียมวางไหม
อ่ะกินก่อนเดี๋ยวแม่ป้อนกระเทียมโอ้
นี่นะคะ
เด็ก7 ขวบกินกระเทียมนะคะกระเทียมดอง
8ค่ะ 8ค่ะ 8 8 8 นี่ค่ะ
มา8 ขวบค่ะ กระเทียม1 เม็ด เก่งมาก
นี่ครับ กระเทียมดอง
กระเทียม แล้วดูเด็ก6 ขวบกินแหนมกับผักและกระเทียมดองดูท่านั่งนะคะ อ่ะกระเทียมค่ะ1 เม็ดค่ะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
นี่กระเทียมดองอร่อยมากค่ะ
มะเขือม่วง
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ มีประโยชน์ค่ะ
เคปเอาใหม่นะกระเทียมดองอร่อยมากเลยค่ะ
กระเทียมดองอร่อยมากค่ะ
จอ คุณว่ากระเทียมดองเหมาะสำหรับอายุเท่าไหร่ครับ
ทุกวัยค่ะ อ๋อขอจบไปคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จบแล้ว